สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะอยู่กับผมเนสออโต้คาร์อีกแล้วนะครับ อยู่วันนี้อยู่กันที่ SP Car 186 นั่นเองนะครับ จัดรถ เขาเรียกยังไงดี รถมันเป็นลำดับเดียวเป็นชื่อบริษัทเขาน่าจะซื้อมาใช้ นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ เอามาขายต่อนะครับสำหรับใครที่เป็นคนมีงบประหยัดเนาะ ตัวนี้เป็น TOYOTA VIGO CHAMP ปี 2013 นะครับ ตัวเครื่องยนต์ 2005 ตัว E ตัวรถได้สีขาวนะครับ แต่รถคันนี้เราเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ เคลียร์งานสีนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆนะให้หมดแล้วนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 249,000 บาท นะครับ 249,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับ TOYOTA VIGO CHAMP คันนี้ นะครับ ปี 13 เป็นเครื่องยนต์ 2005 VN Turbo นะครับ ก็แจ้งก่อนว่ารถเก็บงานสีแล้วนะครับ ไฟหน้าก็เบิกให้ใหม่หมดเลย คันนี้มันจะเป็นตัว พิเศษ ล้อแม็กมันจะเป็นลายนี้ แล้วก็ภายในมันจะเป็นสีเข้มๆนะ เดี๋ยวผมพาไปชม นะครับ แต่ว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 301,000นะ ต้องขออนุญาตแจ้งอย่างนี้ ขออนุญาตแจ้งอย่างนี้ ไมล์ 301,000ขอคนโอเค รับได้กับตัวราคานะ 249,000 บาท นะครับ อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างเราเบิกให้ใหม่หมดแล้ว เครื่องเราทำให้จบ สตาร์ทติดเดียวทีเดียวชึ่งเลยขับสนุกขับง่ายมากเป็นเครื่อง VN Turbo เครื่องยนต์ 1KD นะครับ ไฟหน้าเราเบิกใหม่นะครับ จะสังเกตได้ว่าโคมเนี่ยใสมาก ใสมาก ใสปิ๊งเลย นะครับ กระจังหน้าก็เบิกใหม่นะ เป็นโครเมียมตัดสีเทา นะครับ สีตัวรถเนี่ยเคลียร์มาน่าจะทั้งคัน นะครับ ไม่งั้นมันไม่ขาวขนาดนี้แน่นอนนะ ผมก็แจ้งชัดเจนนะรถเก็บงานแล้ว แล้วก็ล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ นะ 2.5 ตัว E นะ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆคัน คันนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับ นะ นี่ให้ดูเต็มๆคัน คือรถไม่ได้มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเลย หน้าเดิมหลังเดิมข้างเดิมเดิมหมดทุกจุดเดี๋ยวผมไล่ให้ดู นะครับ นะภายในมันจะได้เป็นโทนสีเข้มๆนะ ถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับ Vigo Champ ภายในมันจะมี2สี มันจะมีสีเบจด้วย มันจะมีสีเบจด้วย แต่คันนี้ภายในเป็นสีนี้ เป็นสีเข้มๆ สังเกตจากตัวคอนโซลนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยต่างๆ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ นะเลขไมล์อยู่ 318,199 กิโลเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูก็ได้ เนี่ย ทีเดียวติด นะ สตาร์ททีเดียวติด นะ นิ่งๆ ติดชึ่ง นะครับ วิทยุเดิมโรงงานนะ เป็นตัว CD ปกติใช้ AUX เอา แล้วก็แอร์เป็นอนาล็อก นะครับ ด้านล่างก็จะมีสายเสียบ AUX แล้วก็ USB Power Outlet ที่จุดบุหรี่นั่นเอง เกียร์เป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับ ประตูก็จะเป็นสีโทนเข้มนะครับ รวมถึงตัวเบาะด้วยนะครับ มันก็จะเป็นสีโทนเข้มๆ รถปี 13 อยู่ใน body แบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะ สวยนะ ครับ งานสีก็เก็บมาถือว่าสมบูรณ์นะ ไม่ได้น่าเกลียด ไม่ได้โดดอะไรขนาดนั้น นะ รับกับภายในที่ค่อนข้างสวย นะครับ โครงสร้างแคป เดิม นี่ก็เดิม นะครับ นะ 2.5 ตัว E เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชม นะครับพี่ดูประตูก็ได้นะดูแนวประตูนะ แนวประตู นะครับเนี่ยเม็ดอาร์คต่างๆซีลทุกอย่างนี่คือเดิมหมดคมกริบยันมุมด้านล่างเลยนะเม็ดอาร์คทุกอย่างเนี่ยครบ นะครับ ซอกแคปเมื่อกี้ก็เดิมใช่ไหม คัสทรงคัสซีพี่ดูดิ เนียนหมดอะ เนียนหมด นะพ่นกันสนงกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วกระบะเดิมไม่มียกดิสหน้านะครับดัมหลัง liner เปลี่ยนให้ใหม่ liner เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว 249,000 บาทนะครับ TOYOTA VIGO CHAMP 2.5 ตัว E นะครับ VN Turbo โลโก้อยู่ครบท่อเดิมทุกอย่างเดิมหมด มือเปิดตรงนี้เป็นโครเมียมอันเล็กๆนะครับ liner เนี่ยเบิกใหม่นะครับไม่ค่อยมีรอยใดๆทั้งสิ้น นะครับ เม็ดอาร์คเดิม นะเม็ดอาร์คเดิม รถอาจจะจอดตากฝนบ้างนะ ก็ต้องแจ้งก่อน นะครับแต่เคลียร์งานสีให้หมดละคือจบเลยใครเอาไปก็คือใช้ยาวๆเป็น 10-20 ปีใช้ได้สบายๆใช้ได้สบายๆสองฝั่งนะครับสีนะดูเป็นไง ความเงาความงาม VIGO Champ 2.5 ตัว E สีไม่มีคลื่นครับสีสวย สีไม่มีคลื่นเลยสีสวย นะครับ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับที่เสรีไทย 64 นะครับท้ายเดิมนะข้างเดิมเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ชมนะครับมันจะได้เคลียร์ชัดนะว่ารถเหมาะกับราคาไหม249นะครับเครื่องยนต์ 1KD นะครับพี่ดู body แบบนี้ น็อตไม่มีแกะแบบนี้249พี่ว่ายังแพงอยู่ไหม นี่คือผมว่าถูกสุดแล้วนะ ถูกสุดแล้วนะถ้าราคาแสนกว่าบาทต้องเป็นเครื่องเบนซินนะย้ำว่าอันนี้คือดีเซลนะเครื่องยนต์ 2.5 พี่ดูน็อต แล้วดูภายในดูดิ ด้านลงด้านล่างเนี่ย กิฟ นะกิฟสายพงสายพาน timing เคลียร์ให้แล้วจบใช้ยาวๆพี่ ใช้ยาวๆนะคานลงคานหน้าคือเดิมหมด คานลงคานหน้าคือเดิมหมด นะนี่ดูเป็นไงเนียนแผ่นเพจอาจจะมีรอยลอกบ้างนะครับสติกเกอร์มอกนะครับน็อตสองฝั่งไม่มีแกะ นะครับ TOYOTA VIGO CHAMP พี่ 2.5 ตัว E VN Turbo ครับ 249,000 บาทเท่านั้นนะครับใครอยากได้เป็นเจ้าของนะครับรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ 096 535 5153 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับก็ใครถูกใจคันนี้ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับสวัสดีครับ